นี่ก็เป็นด้านนอกของอุโบสถที่กำลังทำการก่อสร้างอยู่นะโยมนะ นี่เป็นด้านเหนือ ก็ขอเชิญชวนญาติโยมมาร่วมสร้างอุโบสถของวัดใหม่เจริญสุขให้แล้วเสร็จด้วยนะโยม นี่ก็เป็นด้านข้าง ด้านข้างอุโบสถ ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าอุโบสถที่กำลังทำการก่อสร้างอยู่ อุโบสถหลังนี้ก็เป็นอุโบสถทรงพระรามเก้านะโยมนะ ทรงพระรามเก้า ความกว้างด้านในกว้าง 8 เมตร ความกว้างด้านนอกก็จะยาว 21 เมตรนะโยม อันนี้ก็เป็นช่อฟ้าที่จะนำขึ้นไปติดอุโบสถ ถ้าญาติโยมท่านใดมีจิตศรัทธาที่จะมาดูการก่อสร้างที่วัด ก็มาได้ตลอดเวลานะโยมนะ ปักหมุดมาที่วัดใหม่เจริญสุข ตำบลหนองสโหน อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ก็จะมาถึงวัดเลยโยม นี่ก็เป็นด้านทิศตะวันตก ด้านหลังอุโบสถ นี่ด้านหลังอุโบสถ ก็ขอฝากไว้นะโยมนะ มาร่วมสร้างอุโบสถของวัดใหม่เจริญสุขด้วยกัน เพราะว่าอาตมาเองก็เป็นพระบ้านนอก วัดนี้ก็เป็นวัดเล็กๆ ก็ไม่มีลูกศิษย์ลูกหา มากนัก เพราะฉะนั้นก็ขออาศัยญาติโยมนี่แหละโยม มาร่วมด้วยช่วยกัน สร้างอุโบสถให้แล้วเสร็จในเร็ววันนะโยมนะ ขอเจริญพรจ้ะโยม